กราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กับช่อง Gaming Cat V ทู นะครับ วันนี้เรามาแจกเกมกันอีกแล้ว เกมที่เราจะมาแจกวันนี้ชื่อว่า Computer Wish ชื่ออะไรสักอย่างไม่รู้อะอ่านไม่ออก เออเอาง่ายๆคือกูอ่านไม่ออกนะ ชื่อเกมก็ อยู่ ตรงชื่อคลิปแล้วอะเออ นั่นแหละก็นะ ก็คลิปนี้เราจะมาทั้งแจก save ด้วย แล้วก็สอนเล่น ด้วย แล้วก็สอนวิธีการโหลดท้ายคลิปนะครับนะ ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ ก็มีช่องทาง โดเนท มาแล้วนะครับ ก็สามารถ โดเนท ได้ที่ Money Wallet ตามเบอร์นี้เลยนะครับนะ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่าครับ ไปกัน นะ เกมนี้เราก็เปิดฉากมาเลยแล้วกันนะ อันนี้ให้ตั้งชื่อนะครับ อันนี้ อันนี้จะให้ตั้งชื่อว่าเราจะตั้งชื่อว่าอะไร ส่วนผมก็จะตั้งชื่อแบบนี้นะครับนะ นี่ก็คุยอะไรต่างๆ อะไรแบบนี้ โชะเชาะชิงโชะโชะเชะเชะโชะโชะโชะนะ อะไรอย่างนี้นะ เป็นในห้องเรียนเอาง่ายๆ อันนี้เป็น อันนี้ไม่มั่นใจว่านี้เป็นคน girlfriend นี้คืออะไร อันนี้ผมไม่ค่อย ผมไม่มั่นใจนะ เออ อันนี้เป็นครูนะครับนะ แบบโคตรเจ๋งแจ๋วเลย อันนี้เป็น girlfriend ไม่น่าใช่ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ อันนี้ก็ไปออกกำลังกาย นะ เซ็นเซอร์ยับยับ เราต้องรีบกดนะ เออ ฉากแต่ละฉากนี่ วู้เลยอะ เออ เอาง่ายๆ มันแบบวู้วู้วู้เลย อันนี้ก็คุยอะไรงี้นะฮะ แล้วก็กดกัน คุยอะไรกันต่างๆ อ่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรากด skip เลยดีกว่าครับ เนี่ยเนี่ย ปลื้บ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 จูบกันชึงชอ โอ้โห โอ้โห ไปแล้ว รีบๆกดเลยครับ จังหวะนี้ นี่ อ่ะ เราก็มาครอบครัวอะไรอย่างงี้นะ ครอบครัวสุขสันต์นะ เออ พีซ โอ้ชิต อะไรไม่รู้นะ ครอบครัวสุขสันต์นะ เออ อะไรต่างๆ คุยต่างๆนะฮะ โอ้โห ก็ว้าวเลยอ่ะ ก็เราก็ ข้ามเถอะ รีบข้ามเถอะ อันนี้ตั้งชื่ออะไรครับ อันนี้จะเรียก best friend อันนี้คือ น่าจะคนนี้ตอนแรกซาร่า มันน่าจะเป็นเพื่อนสนิทที่สุดอะ ตั้งชื่ออะไรก็ได้ก็ได้ อ่ะ ห้าห้าไปแล้วกัน อันนี้เป็นครูนะฮะ love ครู lover เลยครู ครูโปรดอ่ะ เออ อันนี้เป็น ก็ friend best friend คือเพื่อนของแฟน เอาง่ายๆ ของไอคนชื่อโซ อันนี้เป็น เอ่อ พ่อเลี้ยงหรือยังไง เป็นลูกของพ่อเลี้ยง อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ ผมไปไม่ ไม่มั่นใจนะ อ่ะ ตั้งชื่อมั่วๆไป คุยอะไรกันเสร็จนะครับ เราก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ เออ แล้วก็ก่อนเริ่มเกม ถ้าใครไม่อยากเห็นฉากอะไรพวกนี้ก็มันจะมีให้กด skip มานะครับ มันจะมีอยู่นะ เป็น choice ตัวเลือกที่สองนะ เออ ก็เกมนี้ไม่ มันก็เล่นง่ายๆครับนะ เกมนี้ผมจะมาบอกนะ อันดับแรกนะ เกมนี้คือ เป็นเกมแนวฮาเร็มนะครับนะ ก็อ่ะ แล้วก็เนี่ยเข้ามา มันจะมีปุ่มประมาณนี้นะครับ หน้านี้ก็ มันจะมีรูปไอ้หน้าคนอ่ะ อันนี้คือในตัวเรานะครับ เนี่ยตัวเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะ ไอ้เช้ง เช้งเนี่ยสามารถเปลี่ยนชื่อเราได้นะครับนะ แล้วก็อันนี้คือเกลอนะครับ อันนี้อันนี้คือคำใบ้นะครับ ว่าเราต้องทำอะไร เราต้องไปไหน เราต้องทำอะไรบ้างถึงจะได้ปลดล็อกแต่ละฉากมานะครับนะ ก็วิธีเปลี่ยนชื่อของตัวละครก็มีนะครับ change surname เนี่ยกดได้เลยนะครับนะ แล้วก็อันนี้คือ map นะครับ map มันจะมีทั้งสองชั้นนะครับ นี่ชั้นหนึ่งชั้นสองอะไรอย่างนี้นะครับนะ ประมาณนี้สอนเล่นผมก็อาจจะสอนเล่นไม่ค่อยได้เยอะนะครับ เพราะเวลาเราเล่นเนี่ยมันแบบชิลอยู่ละ เออ มันเล่นง่าย เกมนี้ผมบอกเลย เล่นแค่ชั่วโมงเดียวก็น่าจะจบเกมแล้วครับ แล้วก็ไอ้ตรงที่เห็นศูนย์เก้าเนี่ยคือการกดปรับเปลี่ยนเวลานะครับนะ ก็เปลี่ยนเวลาได้นะครับนะ เออ ก็วันนี้ แล้วก็มาในห้องนอนเรานะครับ ห้องนอนเราจะมีล็อก คือล็อกเนี่ยจะไม่มีฉากที่สำหรับคนในบ้านมาปลุกเรานะครับนะ แต่ผมก็แนะนำว่าเปิดล็อกไว้เถอะ เออ แล้วก็ไอเห็นแอนิเมชัน replay ไหมครับ คือมันเป็นฉากที่แบบเราความคิดเป็นเนื้อเรื่องอ่ะ เออ เนื้อเรื่องแล้วมันแบบไม่ให้ให้กดอีกรอบหนึ่งก็มันจะขึ้นแถวแถวมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ ให้กดเข้ามาดูได้นะครับนะ มาเราก็มาดู save ของผมแล้วกันนะ save ของผมนะครับ นี่คือผมเล่นจบแล้วนะครับ ถ้าใครไปเล่นเองมันจะได้ประมาณนี้นะ มัน quest quest ทั้งหมดนะครับ มันจะประมาณนี้นะครับนะ นี่เห็นนะ ก็มีตัวที่เหมือนจะไม่มีเนื้อเรื่องต่อแล้วประมาณสองตัวนะครับ ก็คือ เอ่อ อะไรอะซาร่า เอ็ม เอมม่านะครับนะ ก็สองตัวนี้นะ เออ แล้วก็ไอตัวที่เขียนเขียนสีแดงๆนี่คือรออัปเดต patch เรื่อยๆนะครับนะ ก็เกมนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับนะ ก็น่าจะมีวันนี้แหละครับนะ โอเค นั้นเราไปตัดช่วงสอนดาวน์โหลดเกมนี้กันเลยดีกว่าครับ ไปกัน โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ตัดมาอยู่ในหน้าดาวน์โหลดเกมแล้วนะครับ ถ้าเป็นของ Android มันจะเป็นไฟล์ที่ผมแจกให้เลยนะ มันจะเป็นอะไรอะ Meta หรือ Mega เออ Mega นั่นแหละ เออ นะครับนะ แต่ส่วนที่ใครที่อยากดาวน์โหลดเพิ่มเติม ผมจะทิ้งลิงก์เว็บ เออ อันนี้มาให้นะครับนะสำหรับมาดาวน์โหลดเพิ่มเติม แล้วก็ถ้าสมมุติใครอยากเล่นเวอร์ชันใหม่ๆ หรือที่แบบไม่อยากไม่อยากรอ รอให้ผมอัปเดตเองอะไรเงี้ย เออ ก็มาเข้ามาในตรงนี้ แล้วมันจะมีอัปเดตว่าอันนี้อัปเดตเวอร์ชันอะไรแล้วแบบ Public เออ อะไรอย่างงี้นะครับ ก็วิธีดาวน์โหลดนะครับ ก็คือเข้ามาในหน้าเว็บนี้สำหรับคนที่อยากเล่นใน Pc กับ Mac นะครับ แต่ Android คือผมเอาลิงก์แปะไว้แล้วนะ ลิงก์แบบเข้าไปดาวน์โหลดได้เลย ติดตั้งได้เลยนะครับนะ ก็เข้ามาตรงนี้ดาวน์โหลด แล้วก็กดอันนี้คือสำหรับคนที่อยาก donate ก็ donate นะครับ แต่ถ้าไม่ donate ก็คือกดตรงนี้เลยครับ no thank นะครับ no thank you นะเออนี่แล้วก็เลือกเลยครับว่าจะดาวน์โหลดไหน ก็ดาวน์โหลดนี้ก็กดเข้าดาวน์โหลดเลยครับ มันก็จะมีไฟล์ขึ้นมาเลยนะครับนะ นะก็ประมาณนี้ก็กดติดตั้งไปได้เลยครับ กดติดตั้งแล้วมันก็จะเด้งมาเป็นแอปแอปอันนี้เลยนะครับนะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็กดเข้าเล่นตามสบายใจ ส่วนสอนลง save ก็เหมือนคลิปเบนเทนมั้งหรือเปล่า ไม่ก็ไอคลิปเกมเกมที่เป็นแนวฮาเร็มนั่นแหละ เออ ก็ไปดูคลิปนั้นได้นะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้แหละครับ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกล่องแกนแก้วกันด้วยนะครับนะ ก็ตอนนี้ สองร้อย เท่าไหร่แล้วไม่รู้ สองร้อยห้าสิบ กว่าจะหกสิบแล้วมั้ง แล้วก็ใครที่มีใจบุญเศษตังค์เหลือใน wallet ก็สามารถ โดเนท มาได้ที่ Money Wallet ที่ผมเคยที่ขึ้นให้นะครับนะ โอเค ไปละ บ๊ายบาย see you.